สวัสดีครับผมปั้น PNC ยาวันนี้เราเหมือนเดิมครับมาอยู่กับบายพาส ทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อ คลิปกันแล้วเนาะ ก็วันนี้ พอดี ผ่านทางนี้พอดีผมก็เลยว่าตั้งใจว่าจะมาทำ คลิป top speed ในระยะประมาณ1กิโลนะผมว่าประมาณ1กิโลไม่น่าจะเกินนี้แหละ แต่ ผมคงได้ไม่มากหรอกเพราะว่ามันติดกระเป๋า มันต้องต้านกระเป๋ากับกล่องแน่เลย ผมคิดว่ายังไงมันก็ คงได้ไม่เยอะอ่ะเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเลยดีกว่า โอ้เชี่ยแม่งโคตรดึงเลยสัตว์ เชี่ยแม่งดึงชิบหาย พี่คือโอ้โหแม่งพูดอะไรไม่ออกคือตะเกีย ผมจะบอกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมลองขับ อัดจริงๆจังๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคยเลยนะ หน้าไมล์อาจจะอยู่ที่163 162แล้วผมไม่แน่ใจแต่โอ้โหแม่งโคตรดึงเลยเชี่ยตอนออกตัวแม่ง เสือกออกดีด้วย <laughs> ดีไม่ดีไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า โอ้ตะกี้แม่ง ใจหายแวบเลยอะเชี่ยมัน ดึงน่ากลัวมากทุกคน โอ้ แต่ว่าผมมองว่ามัน ใน1 ถึง 100นะเร็วมากเลยนะ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะผมว่ามันจะเริ่มตื่นละไอ้พวก120หลัง120ไปอ่ะ120 103ไปนะผมว่าแม่งตื่นละ อันเนี้ยผมไม่ได้หมอบจริงจังนะ ว่า มันก็ติดกระเป๋าติดอะไรเงี้ยผมก็เอาเท่าที่แบบ จะถนัดดีกว่า โอ้ แต่ว่าแม่งดึงจริงเหี้ย <laughs> คือ เดี๋ยวผมจะเปิด GPS ใน GoPro ให้ดูนะมันจะมีตัวเลขขึ้นอยู่ว่าจังหวะมันพุ่งปรูดไปน่ะ เชี่ยแม่ง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่นะ แต่ว่าถ้า top speed เราคงไม่สู้ใครหรอกแต่ว่าแรงบิดแม่ง บิดจัดเลยวะเชี่ยแม่ง เอาโหเชี่ยใจหายกับภาพหมดโอเคเติมน้ำมันปิดคลิปไปแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ